มันฝันว่ามีคนมาผูกแขนมันพะนะมันหั้งบ่เว้าให้พ่อฟังผ้าสีดำ บ่มีลางหยังแหมแต่ว่าได้ยินแต่แม่มันว่าอั่นมันฝันว่ามีคนมาผูกแขนมันพะนะ
อืม
มันหั้งบ่เว้าให้พ่อฟัง
ญาติทางพู้น
เลยบ่รู้จัก
ญาติทาง ทางบ้านทางน้องเพิ่นพู้น
ฝัน ฝันว่ามีคนเอาเอาฝ้ายมาผูกแขน
ฝัน เกี่ยว มีลางสังหรณ์
ผ้าสีดำ
ฝ้ายสีดำมาผูกแขน
อืม
ฝัน ฝันนานหรือยังคะ
น่ะยะไอ้ไอ้ยายมันบอกเมื่อกี้นี่
ฝันฝันนานหรือยังคะ
ก็บ่ได้ถามบ่ได้ถามผู้เพิ่นเว้าให้ฟังว่าฝันแต่เหิง
แล้ว แล้วเมื่อวานก่อนที่จะมาเกิดอุบัติเหตุเนี่ย อ่า พี่เขาไปไหนมา เราทราบไหมว่าเขาไปไหน
คือ เมื่อวานนี่ตอนเย็นก็เขามาทานข้าวกันอยู่นี่กินข้าวกับแม่
แม่แท้ๆเลย
แม่แท้ๆกับน้ากับน้องกับน้าเนาะแม่นเราว่ากับน้ากับหมู่เขาแหน่หมู่แม่พู้นเดะมากินข้าวอยู่นี่กินข้าวแล้วพ่อก็เลยกินอิ่มแล้วพ่อก็เข้าไปนอนเล่นอยู่ในห้องนอนมันคือนานพากันเซาแท้พ่อก็เลยลุกขึ้นมามาเบิ่งเขาก็เซากินแล้วล่ะเซากินข้าวแล้วบัดนี้เขาเลยว่าป่ะเรามาเมียเขาเลยว่าเอ้าสูสิเมียจั่งใดคือดึกคือค่ำแล้วเขาเลยว่าจั่งซี้บัดนี้ทางผู้พี่เบียร์นี่ก็เลยว่าเอ้าเมียเมียส่งอีแม่ซื่อเมียแล้วก็สิมาอยู่ว่าก็เลยก็นี่ล่ะมาเกิดอุบัติเหตุก่อนเขากลับมาไปส่งแม่แล้วก็เลยพากันกลับมาก็มาเกิดอุบัติเหตุใกล้ใกล้สิฮอดบ้านแล้วนี่
ไปฮอดบ้านจักโลกเดียว
บ่ประมาณสองโล
สองแม่แม่นี่อยู่บ้านไผ่บ่
แม่แม่ไอ้เบียร์นั่นไปส่งบ้านไผ่ไปส่งอยู่บ้านไผ่อยู่ชนบทอยู่ชนบท
ของแม่ แม่แม่เป็นคนชนบท ก็เลยไปส่งแม่
ครับ แม่ ไปส่งแม่ชนบท บ้านอิหยังบุจำชื่อบ่ได้ดอก
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็น เฟซบุ๊ก ทวิตเตอร์ อินสตาแกรม ยูทูบ และ ติ๊กต๊อก และตอนนี้แฟนเพจ เฟซบุ๊ก สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ